สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ P&N Official Store นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวลำโพง เจ้าตัวนี้ ROCKSTAR M-A065 ค่ะ เจ้าลำโพงตัวนี้นะคะมีขนาดกว้าง 40 เซนติเมตร ยาว 31 เซนติเมตร และสูง 56 เซนติเมตรค่ะ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 5.5 กิโลกรัมค่ะ ค่ะ นอกจากนี้ยังมีดอกลำโพงขนาด 12 นิ้ว กำลังขับอยู่ที่ 50 วัตต์ RMS ค่ะ ค่ะ แล้วมาในส่วนของดีไซน์ของเจ้าลำโพงตัวนี้กันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะก็คือไฟ LED ค่ะ ที่ช่วยเพิ่มสีสันให้กับปาร์ตี้ของคุณ อันดับที่ 2 ก็คือที่จับนะคะสำหรับลาก อันดับที่ 3 ก็คือล้อ นี่สำหรับเลื่อน เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายได้สะดวกค่ะ และอันดับที่ 4 นะคะ ก็คือที่วางไมค์ค่ะ และต่อไปไปดูในเรื่องของฟังก์ชันกันนะคะ ค่ะ แล้วมาดูในส่วนของปุ่มต่างๆกันนะคะ เริ่มที่ปุ่มโหมดค่ะ มีทั้งหมด 3 โหมด มี AUX วิทยุ FM และ Bluetooth ปุ่มเล่นเพลงก่อนหน้า ปุ่มเล่นเพลงถัดไป ปุ่ม Play และ Pause ค่ะ ถ้ากดค้างก็จะเป็น TWS ค่ะ ปุ่ม Record ค่ะ ไว้สำหรับบันทึกเสียง ปุ่ม My Priority ค่ะ เบาเสียงดนตรีขณะที่พูดไมค์ค่ะ ในส่วนของ Volume นะคะ ก็จะมี Volume ลำโพงค่ะ Volume เสียงแหลมค่ะ Volume Bass ค่ะ Volume Echo ค่ะ และ Volume ไมค์ค่ะ ช่องเสียบต่างๆนะคะ ก็จะมี TF card ค่ะ ช่อง USB ค่ะ ช่อง AUX ค่ะ ช่องเสียบชาร์จลำโพงค่ะ ช่องไมค์ค่ะ และมีไฟแสดงผลสำหรับแสดงสถานะการชาร์จค่ะ ต่อไปเราก็ไป test ลำโพงกันนะคะ
Oh, I love it when you call me. Can we just take my horse to the old town? I was before.
I want it.
Little things no one about you.
I want it. Duh.
We fell in love in summer, a little too wild for each other. Shiny till it wasn't. Feels good till it doesn't.
Oh, life took us far away, but I still dream about the good old days when we took care of each other. We were living for each other. But I
Dreaming about it, and it's you.
Nothing, nothing, nothing gonna save us now.
Thinking about it. Let's go to Can we just
เป็นไงกันบ้างคะกับการ test คุณภาพเสียงของเจ้าลำโพงตัวนี้ไป ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเรา P&N Official Store นี้ด้วยนะคะ และถ้าสนใจสินค้าตัวไหนสามารถกดลิงก์ด้านล่างอันนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย